ครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ สมเด็จขี่เสือนะครับเนื้อแร่หลวงพ่ออุ่นวัดตานกงนะครับ เป็นสมเด็จเนื้อแร่ นะ โดยหลวงพ่ออุ่นนะตำราหลวงพ่ออุ่นนะครับ การเล่นแร่แปรธาตุกว่าจะได้เนื้อแร่ ด้านหลังมี รอยยุบ นะครับ ด้านหน้าสวยงามเอา700นะครับ700เนื้อแร่ศักดิ์สิทธิ์นะครับแค่แร่อย่างเดียวเนี่ยประสบการณ์ ฉีดยาไม่เข้านะครับ25 ศตวรรษนะครับประสบจุดไม่มีเข็ม ผิวสวยจมูกโด่ง เอา800นะครับ800 บาท25 ศตวรรษ800กริ่งนักโทษประหารนะครับอุทัยธานีนะฮะกริ่งนักโทษประหาร จังหวัดอุทัยธานี 1,200 บาทนะครับ หน้าตาติดสวยๆ 1,200 คำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุงนะครับหน้าตาติดชัดหน้าหลังเอา600หลวงพ่อแดงพุทโธปี2511นะครับ สาย เขาอ้อนะครับปลุกเสก อาจารย์ชุมชัยคีรีนะครับเป็นฆราวาสนะ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะอาจารย์นำ สายเขาอ้อปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ เนื้อว่านตรงนี้ออกม่วงนะครับออกม่วง เอา400นะครับ400 บาท เหรียญพระกฤษปี12จังหวัดพิษณุโลกนะครับ แล้วก็เหรียญวัดสารคืนนะครับ หลวงปู่โตเสกทั้งคู่เนี่ยเอา400นะสองเหรียญนี้400 บาท หลวงพ่อเมียนนั่งพานเนื้อนวะ700นะครับวัดโพกบเจ้า700หลวงปู่สุขปี20นะครับ2520ปี20ปี20หลวงปู่โต๊ะปลุกเสก500 บาทเหรียญกลม หลวงพ่อผางครึ่งองค์นะครับเปิดโรงพยาบาล500 บาทปี22สวยๆหลวงพ่อวัดดอนตันนะครับ700นะ700 บาท ออกวัดพระพาปี19นะสวยๆ700กลีบบัวหลวงปู่ศรีนะครับปี17 400 บาท ก็ปิดตานามิหลวงปู่ศรี400 บาทเท่ากันนะฮะ ตานามิ พ่อท่านคลิ้งวัดถลุงทองนะครับราชาเลิก500 บาท ปี20อาจารย์ฟั่นนะอาจารย์ฟั่นเหรียญกลม ปี18เหรียญกลมอาจารย์ฟั่นปี18เอา600นางพญาอาจารย์ถนอมนะครับ ปี14ปุโตะร่วมเสกนะหนังยันดวง พิมพ์ใหญ่นะครับ600พระพุทธมิ่งมงคลนะครับ พุทธศิลป์มิ่งมงคลปี11อาจารย์นำเสก400 บาท สวยๆหลวงพ่อตัดเนื้ออัลปาก้านะครับฉลองเลื่อนสมณศักดิ์เลขโค้ด2หลัก เอา400แล้วกันนะฮะ400ชินราชหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดเอา600นะครับหลากหลายกระดาน ชินราชเนื้อดิน พระโยกหินแกะหลวงพ่อวิริยัง400 บาทนะพร้อมกล่อง หลวงพ่อเกษมอย500 บาทนะครับ รุ่นนี้หลวงปู่ดูร่วมเสก500จินราชวัดอนง2497นะครับ600แล้วก็เหรียญ หลวงพ่อสาครโภคทรัพย์เนื้ออัลปาก้าเนี่ยเอา400นะครับ400 บาททันตัว นอนกล่องนะครับ400 บาท ทันตัวหลวงพ่อสาคร โภคทรัพย์ ทำทรงเดียวก็เหรียญหลวงพ่อกลวยเลยนะทำทรงเป็นเหรียญค้างคาวนะ หลวงพ่อกลวยปี64นะหลังหนุมานนะครับ400 บาทเท่ากัน หนุมาน400แล้วก็สมเด็จ M16 แตกลายงานะครับหลวงปู่หมุนปลุกเสก สมเด็จแตกลายงา M16 หลวงปู่หมุนปลุกเสก500 บาทนะฮะ ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มานะครับทักไลน์ได้เลยขอบคุณครับสวัสดีครับ